ว้า เดี๋ยวเราจะถ่ายงานกันนะ ปิ๊ง
ลองดู ลองพูดดูเฉยๆลองพูดธรรมดาไม่มีอะไร
ไม่ว่า
ไม่ว่าจะน้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว
พูดกับพ่อ
ไม่ว่าจะน้ำท่วม ไฟไหม้ แผ่นดินไหว
เขาก็พร้อมช่วยเรานะพ่อ
เขาก็พร้อมช่วยเรานะพ่อ พ่อโทรเหอะ
โอเค
เออห้ามยิ้มคุยแบบคุยกับพ่อแค่นั้นเองลูก
แอบดูก่อน
ไม่ได้ยินเสียงฮัลโหล หนึ่งสองสามยกไปเลย หยุดครับ
หยดน้ำตาเอาเหรอ สับสนวุ่นวาย ไปหาเธอเมื่อเจอผู้ใด เมื่อเธอจากฉันไป ยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ เออเออยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย ฤดูร้อนไม่มีเธอเหมือนก่อน เหมือนเก่าขาดเธอ เออเออ